อุ้ยแค่ร้อยห้าสิบเอง อะไรนะ เห็นพี่มิวมาดูอะไรนะ แอบเห็นแฟนคลับพี่มิวมาดูสงสัยมารอดู อ่า เพราะฉะนั้นก็สั่งซื้อของหนูก่อน สั่งซื้อของหนูก่อนเดี๋ยวหนูจะไปแอบลากมา <laughs> ไม่จ่ายค่าตัวด้วย ใช้ชีวิตให้เหมือนกับว่าพรุ่งนี้มันจะไม่มีแล้วอะเออประมาณนั้นแหละ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้หนูก็ใช้ชีวิตแบบนี้ โอ้ เหนื่อยมากเลยอะไลฟ์แต่ละทีคอมเมนต์แบบ เราปิดคอมเมนต์ยังไงนะคะ มีใครทราบบ้าง เราปิดคอมเมนต์ยังไง ปิดคอมเมนต์ยังไงเอ่ย ไม่อยากเห็นเลยอะ มันแบบ บางทีอยากจะกรี๊ดแล้วบอกว่า กดค้างหน้าจอไม่ได้ ไม่เอา ลำใส่แม่งเลยจบ รำคาญ <laughs> พูดได้ไหมคำนี้ มา คอมเมนต์ คอมเมนต์ไหนอีก คอมเมนต์ไหนอีก ลำใส่แม่งเลย นี่ <laughs> เดี๋ยวถ้าเห็นคอมเมนต์ไม่ดีจะลำอีกคอยดู สามสิบไปนครสวรรค์ใช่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  ปัดขวาไม่ได้อ่ะ เพื่อนบ้านตกใจไม่มีเพื่อนบ้าน ลำใส่เลยค่ะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว หุ่นแม่ดีมากออกกำลังกายลูก ใส่เข่าด้วยซ้อมเบาๆอ๋อนี่คือจะจะสอนลำกันแล้วใช่ไหมคือแฟนคลับสอนนี่ลำแล้วตอนนี้ กดตะกร้าให้ครบสามร้อยออเดอร์ก่อนเร็ว กดตะกร้าก่อน แล้วลำสวย ลำสวยเหรอ จริงเหรอ พรุ่งนี้มีงานอะไร พรุ่งนี้มีไลฟ์ของโบเอค่ะ ตอนสองทุ่ม เอ้ย ตอนหนึ่งทุ่ม มาสอนลำ โอ๊ย อย่าหาลำดึกๆ ลำทีหนึ่งคนดูเพิ่ม ต้องดัดนิ้วด้วยใช่ไหม ได้ อุ้ยนี่ดัดนิ้วได้แบบไม่นี่อยู่นะ แบบได้เนี่ย หรือว่าจะเอาลำแบบนี้ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้หมิ่นประมาทหรืออะไรนะ ต่อยผ่านจอไปเลยจบๆชีวิต หนักแล้ว มา ใครจะพิมพ์อะไร ขอท่าตีเข่าทำยังไงอ่ะ ทำยังไงอ่ะ ถูกไหม ทำยังไงอ่ะ ตั้งกัน พี่มิวหัวเราะดังมากใช่ นี่รอมัมหมี่พี่มิว รอมัมหมี่พี่มิวมาซื้อของให้ครบนะ ยังไม่แป๊ดจ้ายังมีสติอยู่ หายเลยเห็นไหมเนี่ย พอลำทีนึงหายเลยแปลว่าเขามาขอส่วนบุญแน่เลยอ่ะอุ้ยเรา ขออนุโมทนาบุญให้นะคะ คือ รู้ว่าเป็นคนมีบุญแต่ไม่คิดว่าแบบเออจะมาในรูปแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อขอส่งบุญส่งกุศลนี้ให้ไปนะคะ โดยที่ไม่ติดค้างอะไรใดๆในใจทั้งสิ้นนะคะ ก็ ขอให้ไปสู่สุคตินะคะ ไปที่ชอบที่ชอบนะคะ ที่ที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องมานะคะ ถ้าแบบว่า ไม่ชอบตรงนี้เลยก็เราก็อย่าไปนะคะ ก็ไปที่ชอบที่ชอบแล้วก็เดี๋ยวจะทำบุญไปให้นะคะ แล้วก็อย่าได้พบอย่าได้เจอกันอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้ชาติหน้าหรือว่าชาติไหนๆนะคะ ก็ขอให้ไปอยู่สู่สุคติ ไปพบเจอภูมิภพที่ดี คนที่ดีคนรอบข้างที่ดีนะคะ ขอให้ เอ่อชีวิต ที่ เป็นอยู่ตอนนี้ ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะไปที่ชอบที่ชอบนะคะภพภูมิที่ดีนะคะ สาธุ เรามาร่วมพลงพลง เรามาร่วม ร่วมพนมมือให้กับเขาเรียกว่า มันไม่ใช่ภูตผีสิ เจ้ากรรมนายเวรที่คอย คอยแบบว่า ไอ้นี่เราอะเออบางทีมาในรูปแบบที่แบบแบบเนี้ยสมัยนี้เป็นโลกออนไลน์ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แบบเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเอ่อคนคิดไม่ดีที่แบบอารมณ์เหมือนภูตผีปีศาจก็สามารถมาในรูปแบบ อันนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อายุวันโนสุขังพลังนะคะ ใจเย็นๆตั้งสตินะคะส่งบุญไปให้แล้วหวังว่าจะได้รับบุญนะคะเดี๋ยวว่างๆจะกรวดน้ำให้ตอนนี้ยังไม่มีน้ำเดี๋ยวลงไลฟ์จะไปกรวดน้ำให้นะคะรอรับผลบุญเนาะแต่ถ้าไม่ได้ผลบุญก็ไปที่อื่นนะคะไปที่ที่คนเขาแบบบุญเยอะๆอะไรเงี้ยรอบุญน้อยเราอย่ามาที่เราเลยนะจ๊ะสาธุ ลำใส่อีกรอบแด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  แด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  แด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  ลำให้แล้วลำให้แล้วหนึ่งรอบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าออเดอร์ค่ะ อย่าลืมล้างหน้าไม่ลืมอยู่แล้วเดี๋ยวสิวขึ้น ไปแล้วแหละหนูว่านะน่าจะไปแล้วแต่ถ้าถ้าเห็นอีกเดี๋ยวจะลำให้ ให้เป็นบุญนะจ๊ะ ลำสวยมากขอบคุณมากค่ะ ช่วยกันกดตะกร้าแล้วก็ช่วยกันชำระเงินหน่อยได้ไหม สงสัยไปเกิดแล้วแหละนี่คิดว่าน่าจะไปเกิดแล้วแหละแต่น่าจะไม่ได้เกิดเป็นคนหรอก ขายอะไรเหรอคะ ขายชาเขียวชาลอตค่ะ ทำไมพี่หน้าสวยจังพี่แต่งหน้าหรือเปล่าลูก ไม่ไม่แต่งหน้าก็ทำหน้ามีอยู่สองอย่าง เฮ้ทุกคนเฮ้ inter fan หนึ่งกล่องมีกี่ซองหนึ่งกล่องมีสิบซองค่ะทุกคนค่ะ หนึ่งกล่องมีสิบซองนะคะถ้าใครที่อยากแบบว่าเอ่อ กินหนึ่งเดือนก็สามกล่องนะคะ เกิดน่าจะเกิดเป็นหนอนบุ้งหรือไม่ก็เกิดเป็นแบบยุงอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอายังไม่ถึงสามร้อยไปจอยไม่ได้ เร็วๆยังไม่ครบเลยตอนนี้มันได้แค่ร้อยเจ็ดสิบเก้าเองอะมัมมี่ช่วยน้องหน่อยได้ไหม มัมมี่ช่วยน้องหน่อยได้ไหม พูดไม่น่ารักเลยเอ้า ขอโทษนะคะที่พูดไม่น่ารักขอโทษนะคะ ให้แขกดูแลตัวเองไปนะคะ บูมตะกร้ามาเร็วมาบูมตะกร้ามันถึงสามร้อยเร็วๆร้อยร้อยแปดสิบเอ็ดแล้วเร็วๆทุกคนทุกคนช่วยกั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 น ไม่ต้องไลฟ์วันนี้เพราะวันนี้วัน payday วันที่ราคาของสินค้าลดเยอะ ไม่เอาไม่ถึงสามร้อยก่อนนี่คือเป้าของเรา สามสิบนาที เอาพี่มิวมานั่งไม่ได้ต้องจ่ายค่าตัวเขา ได้กี่ออเดอร์แล้วตอนนี้ได้ร้อยแปดสิบกว่าออเดอร์ ร้อยแปดสิบกว่าเองอ่ะไม่ถึงแน่เลยอ่ะต้องนั่งอีกนาน นั่งอีกนานแน่เลยทุกคนชำระเงินด้วยได้ไหมเหลืออีกแปดนาที ช่วยสั่งซื้อหน่อยเร็ว ไม่เอาไม่เอาสามร้อยได้ไหมสามร้อยสามร้อยขอให้สามร้อยได้ไหม ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้มีไลฟ์ขายของอีกไง อันนี้เป็นอะไรอ่ะคนนี้อ่ะพุ่งตรงนะ คุณปลายควาเนี่ยเป็นอะไรอ่ะ ไว้ใจเพื่อนไวมากยอมอันนี้คือชมหรืออะไร หึเป็นอะไร เป็นอะไรคะ ไม่ชอบก็ไปค่ะเนาะไม่ชอบก็ออกไป นะคะ หลายรอบแล้ว จะไว้ใจคนเร็วหรือคนง่ายมันก็เรื่องของเราค่ะ นะคะ วันนี้มีเรื่องนอยอยู่ด้วยนะ อันนี้นอยจริง หลายคนน่าจะยังไม่รู้แต่ว่าแบบเออ ว้ายนึกแล้วจะร้องไห้ นึกแล้วจะร้องไห้นึกจะร้องไห้ เป็นโปรเจกต์ที่เคยบอกแฟนคลับไป ว่าจะได้แบบเออโกอินเตอร์อะไรเงี้ยช่วงปลายปีแต่ว่า ที่บอกว่าเขาแบบ พับโปรเจกต์จริงๆก็คือ นั่นแหละ เสียดายไม่ใช่หรอ โอ้ย อ้า เสียใจที่แบบ บอกแฟนคลับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็คิดว่าเป็นแบบ เป็นเราอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะเป็นแบบนอยแบบโคตรพูดตรงนะ พูดตรงว่าโคตรนอย พูดเลย อืม แล้วแฟนคลับก็คือแบบรอลุ้นว่าคืออะไรเราก็รอเฉลยว่าแบบเฮ้ยว่าไหนจะเฉลยได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบพอมาเห็นก็คือแบบโอเค เข้าใจละ ขอโทษที่ ทำให้ไม่สำเร็จนะคะทุกคน ไว้หนูจะถีบตัวเองให้สูงขึ้นแล้วก็ จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน จริง ว่า วันนี้ก็เลยว่าจะ ยอมใจซะหน่อย โอ๊ยไม่ชอบเลยมันเป็นอย่างนี้นะ มา สองร้อยแปดละอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว แต่จริงๆขอบคุณทุกคนนะที่มาสนับสนุน ทุก ทุกโอกาสที่เข้ามา ให้ถึงสามร้อยก่อนเดี๋ยวจะไปจอย ยิ้มยิ้ม ช่วยด้วย เดี๋ยวไปเรียกเราลองไปเรียกเราเรียก ช่วยด้วยช่วยน้องขายหน่อย
ขายได้เยอะยัง
อีกร้อยออเดอร์
กูไม่ขาย
ใครจะมาช่วยน้อง
ให้น้องช่วยขายไหม
ช่วยน้องขายหน่อยเร็ว
ช่วยขายหน่อย
ขายอะไรอ่ะ
ช่วยขายหน่อย
ขายอะไรอ่ะ ขายอะไรอยู่อ่ะ
ขายชาเขียวตัวเอง อีกร้อยออเดอร์เร็วๆอีกร้อยออเดอร์
โอ้ย ไม่มีให้ชิมบ้างเลย อีกร้อยออเดอร์ครับทุกคนชาลอตจะได้ไปพักผ่อนแล้ว
ทั้งหมดเท่ากับ
พักผ่อนเท่ากับ นี่เมื่อกี้เอาของแต่งบ้านมาให้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ใช่ เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว น่ารักจังเลยเขาบอก ฝากซื้อหน่อยนะครับเท่าไหร่นะ
สอง
สองพันหรอ
ไม่ใช่ สองเก้าเก้า
เฮ้ยสองเก้าเก้าราคาดีมากๆ
นี่มาเลยขายไม่มีค่าตัวนะ
กินแล้วหน้าใสแบบชาลอต
ไม่ใช่เป็นเรื่องหุ่น
เอาเหรอเรื่องหุ่นเหรอ เอาละโดนจับไปเนี่ย
แล้วไม่มี
เราไม่ได้หลอกลวงผู้บริโภค
ไม่มีค่าตัวให้พี่มิวนี่เขาอุตส่าห์มาช่วยนะ
ไม่มีค่าตัวเลยเหรอ ทำไมไม่มีค่าตัวล่ะนี่เข้ามาเพราะคิดว่ามีค่าตัว
ออกไปเลย
ออกไป
ออกไปเลยออกไปเลย ไม่จ่ายออกไปเลย
ไม่จ่ายเหรอ
เร็ว
ทุกคนช่วยน้องซื้อหน่อยนะครับ บอกอะไรอ่ะ
เขาบอกหน้าเหมือนแฝดกันเลย เป็นพี่น้องกันไม่รู้เหรอ
เป็นแฟน
ฮะ
เป็นแฝดท้องท้องซ้ายท้องขวา
อ๋อ พี่บิวซื้อหรือยัง พี่บิวยังบอกเลยว่าช่วยให้หน้าใส
หนีดีกว่าพูดมั่วแล้วแอร์ไม่ป่งไม่เปิดเลย
ไม่เปิดเดี๋ยวออกไปจะถึงร้อยแล้ว เร็วพี่ชายมาช่วยขายแล้วเนี่ย หน้าคล้ายกันใช่มีคนบอกว่าหน้าคล้ายกันมากพี่มิวน่ารักมากเมื่อกี้แบบเดินออกไปแล้วมีใครช่วยน้องขายบ้างพี่มิวก็เดินมามาเดี๋ยวช่วยขาย เอามือถือมากดตะกร้า No no boyfriend my brother. Why do guys why do you guys always think that like when I'm with guys they have to be my boyfriend? Like why? ขอพี่ขวัญโอเค กดกดก่อน พี่ขวัญพี่ขวัญอยู่ไหนอะ เอาเหรอ เดี๋ยวมาเหรอ เดี๋ยวพี่ขวัญมา พี่ขวัญออกไปซื้อของที่เซเว่น เดี๋ยวพี่ขวัญมาเดี๋ยวพี่ขวัญมา แต่อาจจะไม่อยู่ โอ้ยออเดอร์ไม่ขึ้นเลยอะ พี่เปาไม่อยู่ พี่เปาไปต่างจังหวัด พี่เปามาจะมารอบหน้าพี่เปาชอบเทนี่บอกให้ อุ้ยสองร้อยสิบแปดไม่ขยับเลยเหรอจริงๆ ใกล้ครบแล้วยังยังเลยทุกคนช่วยน้องหน่อย รอพี่ขวัญใจพี่ขวัญใจยังไม่มายังไม่ถึงเลย พี่ขวัญยังไม่ถึงเลย อืม แล้วโปรเจกต์ใหญ่มีอยู่ไหมไม่มีแล้วค่ะจบไปแล้วค่ะ It's over. ช่วยซื้อหน่อยจะไหมอยากไปอยู่กับเพื่อนๆแล้ว ช่วยส่งช่วยกดซื้อเป็นกำลังใจให้ก็ได้ เป็นกำลังใจให้ กับเรื่องที่ไม่ดีของวันนี้ มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ มันออเดอร์ไม่ขึ้นเลยอ่ะ โอ้ยรอพี่ขวัญอีกนานพี่ขวัญจะมาตอนไหนไม่รู้อุ้ยจะครบแล้วจะครบแล้ว ออเดอร์มันค้างเลยไง